ครับสวัสดีครับวันนี้เจอใช่ไหมแล้วครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจ เช็คซ่อมตู้เย็นนะครับ TOSHIBA นะครับ TOSHIBA อะไรเนี่ย หาไฮบิดอะไรสักอย่างว่า รุ่นอะไรเนี่ย ประมาณนี้ครับการ การยังไม่เย็นนะครับ ไฟติดนะครับ โอเค คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะไฟเสียบปลั๊กแล้วนะ ไม่ใช่นะครับสาเหตุ เป็นเพราะอะไรนะ
ไปนะอย่าลงไปนะบ้านอยู่ตรงนี้ ห้ามลง
มีมิเตอร์มีกิ๊บแอมนะครับ นี่อาจจะอยู่ในช่วงละลายน้ำแข็งอยู่หรือเปล่านะครับ แกะดูตัวนี้นะครับ ผมมาดูนะครับ จะมีกล่องอยู่นะครับ
ตักกระทันทอดเนาะ
อืมไม่ต้องถอดครับ กล่องอยู่นะครับแกะ ขาล็อกนะครับ รู้สึกกรอบไปหมดแล้วนะ อ้าว อ้าวแล้ว timer ไปไหน ป้า
นะ
timer ไปไหนอะ
อะไรเหรอ
อะไรป้าหายไปไหนเนี่ย
อะไรนะ อะไรหาย
อะไรมันไม่มีอะหายไปไหน
ไม่รู้
อ้าว แล้วมันจะเย็นได้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครมาถอด timer ไปอะ
มันมีมันมีช่างที่ที่คนรู้จักอะเขาแนะนำมาแล้วเขาบอกเขาทำไม่ได้ เออเขามีเขามีเอาเข้ามาดู
เอา แล้วก็ถอดอะไรไปแล้วเนี่ย
ถอดอะไรไป
อืม
อะไรตัวอะไรอ่ะ
timer ครับ
เดี๋ยวมีมีเบอร์อยู่
<laughs>
เออแปลกเว้ย
แล้วช่างจะซ่อมไงว่าอย่ามันไม่เดินหรอ
เออ
timer เสียหรือเปล่าหรือยังไง กี่นาทีแล้วเมย์ รุ่นอะไรวะเนี่ย
สอง สอง
อะ
สอง
สองนาทีรุ่นอะไรเนี่ย ใช้น้ำยา เอช เอฟ ซี ขีดหนึ่งสามสี่ เอ นะครับ โมเดิร์นแล้วนะ ก็สรุปว่า อะไรหายอยู่นะครับตอนนี้ timer หายนะครับ timer เสียหรือเปล่านะครับ รุ่นนะครับอ๋อนี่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 ใกล้ๆนี่ รุ่นนะครับอ่า จี อาร์ ขีด เอช สามสอง
ตัวอะไรนะตัว
เคที timer ครับ timer หายไปครับ
ทำ timer นะ
ครับผม timer ตู้เย็นหายไปนะครับ อ่ะ กี่นาทีแล้วเมย์
สาม
เอาละเอาละพอละ timer หายดูจะเช็ค